Toyota Hilux Revo 2026 ถือเป็นการเปิดตัวรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย โดยเฉพาะในตลาดประเทศไทยที่รถกระบะได้รับความนิยมสูงสุด Hilux Revo รุ่นใหม่นี้ถูกวางให้เป็นการพลิกโฉมครั้งสำคัญที่ไม่เพียงแค่ปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ แต่ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานทั้งในด้านความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นการเปิดตัวในปี 2026 นี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของโตโยต้าที่มุ่งเน้นการสร้างรถกระบะที่แข็งแกร่งแต่ยังคงความหรูหราและทันสมัย ภายนอกของ Toyota Hilux Revo 2026 ถูกออกแบบใหม่เกือบทั้งหมดเส้นสายตัวถังดูโฉบเฉี่ยวสปอร์ตและแข็งแรงในเวลาเดียวกันกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ผสมผสานกับไฟหน้าเลดที่มีความคมชัดและล้ำสมัยกันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงและเสริมความดุดัน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่มีลวดลายทันสมัยช่วยเพิ่มความโดดเด่น เส้นสายด้านข้างตัวถังยังคงเน้นความบึกบึนเพื่อให้สะท้อนภาพลักษณ์ความแข็งแรงสมบุกสมบัน แต่ขณะเดียวกันก็ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น ด้านท้ายของ Hilux Revo 2026 ถูกปรับใหม่ด้วยไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ฝากระบะหลังถูกออกแบบให้ใช้งานสะดวกขึ้น และยังคงความแข็งแรงเพื่อรองรับการบรรทุกหนัก กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบเลดเสริมทั้งความปลอดภัยและความทันสมัยโดยรวมของรถ ทำให้ Toyota Hilux Revo 2026 มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสาร Toyota Hilux Revo 2026 จะพบกับบรรยากาศที่แตกต่างจากกระบะทั่วไปอย่างสิ้นเชิง ภายในหรูหราและกว้างขวางเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้มีความนุ่มสบายและรองรับสรีระได้ดี เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล คอนโซลกลางมาพร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ระบบ Infotainment ยังมาพร้อมกับซอฟต์แวร์ใหม่ที่ตอบสนองการใช้งานได้รวดเร็ว หน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถดูข้อมูลต่างๆ ได้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นความเร็วระยะทางหรือการทำงานของระบบความปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มระบบไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้เพื่อสร้างบรรยากาศตามที่ผู้ขับและผู้โดยสารต้องการ วัสดุภายในถูกเลือกใช้เกรดพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูหรือคอนโซลที่ตกแต่งด้วยลายเส้นโครเมียม และวัสดุซอฟต์ทัช พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันถูกออกแบบให้จับถนัดมือและใช้งานง่ายขึ้น ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux Revo 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่พัฒนาขึ้นใหม่ให้ประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษต่ำลง แต่ยังคงให้พละกำลังสูงสำหรับการใช้งานบรรทุกและการขับทางไกล โดยคาดว่าจะมีให้เลือกทั้งรุ่น 2.4 ลิตร และ 2.8 ลิตร พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติและธรรมดา นอกจากนี้โตโยต้ายังอาจเปิดตัวรุ่นไฮบริดเพื่อรองรับความต้องการของตลาดที่มุ่งไปสู่ความยั่งยืนมากขึ้น ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นบนทางเรียบ และมั่นใจได้มากขึ้นบนเส้นทางทุรกันดาร ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD มาพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบเพื่อปรับให้เหมาะสมกับสภาพถนน ระบบเบรกดิสทั้ง 4 ล้อเสริมด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมการทรงตัวระบบป้องกันการลื่นไถลและถุงลมนิรภัยรอบคันเพื่อความปลอดภัยสูงสุด Toyota Hilux Revo 2026 ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่ประกอบด้วยระบบช่วยเบรกก่อนการชน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และกล้อง 360 องศาที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถมองเห็นรอบคันได้ชัดเจน สำหรับราคาของ Toyota Hilux Revo 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 950,000 ถึง 1,400,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้ง ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่สมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง และความสะดวกสบายที่เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้า Toyota Hilux Revo 2026 จึงไม่ใช่เพียงแค่การปรับโฉมแต่เป็นการยกระดับมาตรฐานใหม่ของรถกระบะในประเทศไทยที่รวมความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างลงตัว พร้อมที่จะตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการรถกระบะที่ใช้งานได้รอบด้าน และยังสะท้อนภาพลักษณ์ความทันสมัยอย่างแท้จริง